เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 31 มกราคม 2567 เวลาประมาณ 16 นาฬิกา 10 นาที ได้เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถบรรทุกพ่วง โดยกล้องวงจรปิดได้ทำการบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ บริเวณแยกผักไห่ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง เป็นภาพของชายคนหนึ่งที่กำลังขับรถจักรยานยนต์พุ่งชนกับรถบรรทุกพ่วงที่กำลังเลี้ยวข้ามเลนอย่างรุนแรง จนทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บ ซึ่งขณะนั้นมี 10 ตำรวจตรีวรภัทร พันดี ผบ.หมู่จราจร สภ.ป่าโมก กำลังกลับจากการปฏิบัติหน้าที่ จอดรอข้ามสี่แยกอยู่พอดี ทำให้ 10 ตำรวจตรีวรภัทรทิ้งรถจักรยานยนต์ แล้ววิ่งเข้าไปช่วยเหลือชายคนดังกล่าว เพราะเกรงว่าจะถูกล้อรถ 18 ล้อด้านหลังทับ ก่อนที่จะประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่กู้ชีพ เข้าทำการช่วยเหลือและนำส่งโรงพยาบาล คลิปเหตุการณ์ดังกล่าวถูกนำมาโพสต์ในเพจของสถานีตำรวจภูธรป่าโมก และมีผู้เข้ามาชื่นชมตำรวจคนดังกล่าวเป็นจำนวนมากค่ะ รวมถึงตัวแทนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอป่าโมก ที่เข้ามาโพสต์ข้อความขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจรายนี้ เนื่องจากผู้ประสบเหตุเป็นคนงานของการไฟฟ้าป่าโมก โดยใจความระบุว่า ในนามตัวแทนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอป่าโมก ขอขอบคุณ 10 ตำรวจตรีวรภัทร พันดี จากการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งหน้าอุบัติเหตุเมื่อวานเวลาประมาณ 16 นาฬิกา บริเวณสี่แยกผักไห่สายในครับ ซึ่งรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว เป็นน้องคนงานของการไฟฟ้าป่าโมก ปัจจุบันนำตัวส่งโรงพยาบาลอยุธยา เพื่อรอการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณและยกย่องจากใจจริงครับ ทั้งนี้ในเพจของสถานีตำรวจภูธรป่าโมก ก็ได้มีผู้เข้าไปชื่นชมการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจนายนี้เป็นจำนวนมาก รวมถึงมีการแชร์เหตุการณ์ดังกล่าว ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตำรวจหนุ่มนายนี้เป็นตำรวจน้ำดี เคยเห็นช่วยเหลือผู้คนทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ จึงอยากให้เป็นตัวอย่างของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นที่พึ่งของประชาชนได้